กำลังจะออกไปหาหมอ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตก อันนี้คือซอยบ้านที่แม่ตุ๋ยอยู่ ซอยวัดอโศการามนะคะ ตอนนี้เวลา ลูกสาวร้องไม่ได้คาดเบล ตอนนี้สี่โมงเย็นสี่โมงครึ่ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปหาคุณหมอ เกี่ยวกับ หัวเข่าที่เป็น หัวเข่าเสื่อม ตามวัยของแม่ตุ๋ย เมื่อเป็นแล้วเราก็ต้องรักษา ถ้าไม่รักษาเราก็ไม่ไหวเนาะ การอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแล หมอนัดไปฉีดยา ที่หัวเข่า เข็มนี้เป็นเข็มที่ห้า ถ้าใครเป็นเริ่มต้นนะ แต่รักษาแต่เริ่มต้นน่ะ ก็คงจะ ไม่ รักษายาก ฉีดยา ฉีดน้ำมันเข้าไปหล่อเลี้ยงหัวเข่า มันก็คงจะอยู่ได้นาน แต่สำหรับแม่ตุ๋ยคิดว่าปล่อยทิ้งไว้ คือมันเป็นมานานแล้วเรื้อรัง เป็นเป็นหายหายเรื้อรังมานานแล้ว เราก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะรักษาอย่างไร พอมาตอนนี้ การรักษาก็แพงหน่อย เห็นหมอบอกว่าถ้าไปฉีดยาโรงพยาบาลเอกชนเข็มละห้าพัน แต่นี่ที่คลินิกเขาคิดเราสองพันหก ต่อเข็ม เขาว่าเท่าไหร่เราก็ต้องรักษา เนี่ยเขาว่าหาเงินไว้เพื่อรักษาตัวเองตอนแก่ คือมัน เป็นจริงๆ อย่างที่เขาว่า แต่โชคดีหน่อยแม่ตุ๋ยไม่มีความดันเบาหวาน หรือว่าไขมันอุดตันอะไรยังไม่มี แต่วันข้างหน้าเราไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ คือยังยังไม่เกิดกับตัวเองก็ยังโชคดีหน่อย แต่ก็มีอาการที่ เป็นโรคนอนไม่หลับ ใครเป็นบ้าง มันก็ทรมานเหมือนกันนะ นอนไม่หลับ แต่ก็ไม่อยากไปซีเรียสมันเนาะ ช่างมัน มันจะเกิดอาการอะไรก็ต้องปล่อยวางกับมัน อยู่ให้มีความสุขไปวันๆ เพราะเราไม่รู้ว่า พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร อยากมีเพื่อนคุยใน YouTube ใครมี ข้อคิดเห็นอะไร เราเอามาคุยกัน มันคงสนุกดีเนาะ หน้าโรงพยาบาลสมุทรปราการ สมัยก่อน ตอนที่พ่อกับแม่อยู่ เราก็ มาโรงพยาบาลกันเป็นว่าเล่น เดี๋ยวพาพ่อมา เดี๋ยวพาแม่มา ทุกวันนี้ไม่เหลือแล้วพ่อกับแม่ ก็เลยต้องดูแลตัวเอง รถติดค่ะ ใกล้จะถึงคลินิก หมอแล้ว ถึงแล้วค่ะ มีที่จอดรถหรือเปล่า โอ้ไม่มีเลย ไม่มีที่จอดรถ ต้องวนรถกลับ หาที่จอดรถฝั่งตรงข้าม โอเคได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆ สบายไปเบากระเป๋าเลย หนึ่งเข็มสองพันแปดร้อยแปดสิบ หนักนะ กับการรักษาหัวเข่า หมอนัดอีกสองเดือนให้ไปดูอาการอีกครั้งหนึ่ง นี่คลินิกนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ายังไง เพราะเราก็ไม่เคยเป็น ใครพอรู้อะไรเข้ามาแนะนำกันหน่อยนะคะ เกี่ยวกับหัวเข่า ไขข้อเสื่อม ใครเคยเป็นบ้างแล้วรักษาอย่างไร ช่วยเข้ามาแนะนำกันหน่อยค่ะ หนักค่ะ หนัก เพราะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ หมอบอกว่าเรามีโอกาสได้ผ่า เปลี่ยนเป็นเข่าเทียมสูงมาก ถ้าถึงช่วงนั้นจริงๆ ก็คง <laughs> แย่เหมือนกัน ก็คือเราก็แก่มาก ถ้าถึงเวลานั้น ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรค่ะ อยากจะเข้ามาคุยกันใน YouTube อยากจะมาแชร์ ความรู้สึกและอาการที่มีอยู่กับตัวเราให้เพื่อนๆได้รู้เผื่อใครมีปัญหาแบบเราบ้าง เราก็จะได้เอามาแชร์กันนะคะถ้างั้นก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเลยนะคะ คนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ดูแลตัวเองและสุขภาพตัวเอง ให้ดีหน่อยนะคะ อย่างน้อยก็เป็นของขวัญชีวิตเราคนเราอะลำบากต่อสู้มาตั้งแต่เล็กจนโตเนาะ เราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมไว้ตอนแก่นี่แหละ เพื่อดูแลตัวเอง ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ